บอสมาแล้วฮะ มาแบ่งปันฮะ วันนี้ฮะ ถ้าใครรู้สึกว่าโลกไม่เป็นดังใจทำอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจเจ้านาย ไม่ถูกใจเพื่อนร่วมงาน หรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองมากๆฮะ บอสแบ่งปันอย่างนี้เลย เราอาจจะไปรับเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาที่ตัวของเราฮะทำให้เรารู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น และกลับมามีความสุขได้อย่างรวดเร็ว คือการขอบคุณฮะ ขอบคุณรัวๆฮะ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณคิด ขอบคุณทุกอย่างที่คุณเห็น ขอบคุณทุกอย่างที่คุณสัมผัส ขอบคุณไปให้ทั่วๆรัวๆฮะ ขอบคุณเขาเพราะอะไร สิ่งนี้จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็วฮะ อาจจะใช้เวลาในการขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะ การขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจจะทำให้คุณพบปาฏิหาริย์นะฮะ ขอบคุณสิ่งไหนมาก สิ่งนั้นจะขยายและเติบโตในชีวิตของคุณ การขอบคุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องสถานีแห่งความสุข เพราะความสุขมันง่ายฮะ